สวัสดีครับพบกับช่วง Music Me Unbox กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีเปียโนไฟฟ้านะครับ ยอดนิยมทั้ง 2 ตัวมาแนะนำกันนะครับ มาแกะกล่องกันให้ชมว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ว่าจะมีอะไรบ้าง ตัวเปียโนที่เราอยากจะเอามาแกะวันนี้นะฮะก็จะเป็นของ Roland นะครับ จะมีรุ่นคือรุ่น GO:PIANO นะฮะ คือตัวฝั่งนี้สวยแบบนี้เลยเนาะมีรูปภาพ GO:PIANO อยู่ข้างใน ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้ Bluetooth ได้นะครับ การทำงานต่างๆ เราสามารถจะเชื่อมต่อมือถือได้นะครับ อีกตัวถัดมาที่ริมคีย์61 คีย์เหมือนกันนะครับ แต่การใช้งานก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Go Key นะครับ จากที่เราเห็นกล่องอย่างนี้ แล้วก็มีรูปข้างหน้าคือเป็นสีแดงนะครับ ซึ่ง บอกเลยว่า เคยเห็นแล้วนะฮะ หน้าตามันค่อนข้างจะสวย ระหว่าง Go Key กับ GO:PIANO นะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันประมาณหนึ่งนะครับ ในการใช้งานคือ Go Key จะออกไปทางเหมือนกับพวก Synthesizer มากกว่านะครับ ส่วน GO:PIANO ก็จะออกไปทางเปียโนมากกว่านะครับ เสียงเปียโนก็จะเป็นหลัก ตัวนี้บอกเลยว่าก็เดี๋ยวเรามาชมกันว่าหน้าตาเจ้า 2 ตัวนี้จะแตกต่างและปุ่มกดจะต่างกันยังไงนะครับ ไปลุยกัน เราก็จะมาเริ่มแกะตัวนี้ก่อนกันเลยนะครับ คือ GO:PIANO นะครับ มาลองดู เจ้า GO:PIANO 61 คีย์ตัวนี้ว่าในกล่องเขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับมาลองดูกันเราก็จะเห็นหน้ากล่องตัวนี้นะครับว่าจะมีรูปของตัว GO:PIANO 61 คีย์แล้วก็มีฟังก์ชัน Bluetooth นะครับตัวนี้ใช้ Bluetooth ได้นะครับก็ดีไซน์กล่องมาสวยงามครับมีคำว่า GO:PIANO นะฮะหมุนหน่อยหน้าหลังก็จะเหมือนกันนะครับออกแนวเดียวกันเลยนะครับตัวล็อกของกล่องก็จะมีมาให้3อันนะครับเราก็แกะออกมา เปิดมาอันดับแรกนะครับเราจะเจอนี่แน่นมากเอามาก่อนเอาออกมาก่อน โฟมอย่างแน่นหนาเลย นะครับเอากล่องลงข้างล่างก่อน นี่ครับเขาก็จะมีโฟม นะครับค่อนข้างแน่นหนาแล้วก็ safe เปียโนของเราอย่างดีก็จะเป็นตัว GO:PIANO 61 Key ของเรานะครับหน้าตาจะสวยงามผมบอกเลยว่าตัวนี้นะปุ่มกดจะมีปุ่มเดียวปุ่มเดียวก็คือตรงปุ่มเปิดเครื่องนะครับ on off ปุ่มตรงนี้ที่เหลือมันจะเป็นระบบเหมือนกับสัมผัสหมดเลยนะมันจะไม่เป็นปุ่มลงไปแต่ว่าเขาก็จะให้เป็นรูปนะครับเป็นรูปมาแล้วเราก็กดลงไปได้เลยนะครับตัวลิ่มคีย์ ก็จะเป็นลิ่มคีย์แบบเต็มนะครับลิ่มคีย์แบบเต็มเหมือนเท่ากับของเปียโนจริงๆเลยแล้วก็จะมีแถบสีแดงด้วยนี่ผมว่าชอบมากเลยมันตัดกันเลยนะมันตัดกับตัวเปียโนมันคล้ายๆกับพวกเปียโนไม้จริงๆครับและในส่วนของลิ่มคีย์จะเป็นแบบด้านนะครับผิวสัมผัสจะให้ความลื่นนะครับด้วยความเป็นด้านจะคล้ายๆเหมือนกับพวกแกนเปียโนประมาณนั้นในส่วนของน้ำหนักของคีย์นะครับตัวนี้มันเป็นแบบ semi weight นะครับจะออกคล้ายๆคีย์บอร์ดแต่ดีกว่าหน่อยและลำโพงเขาก็จะมีมาทั้งสองฝั่งซ้ายและขวานะครับเป็นลำโพงที่เราสามารถใช้เล่นได้เลยนะครับคือมันมีลำโพงในตัวพูดง่ายๆก็คือการใช้งานจะค่อนข้างสะดวกนะครับเราสามารถพกไปที่ไหนก็ได้เพราะมันเบาเห็นไหมฮะน้ำหนักมันค่อนข้างเบาเราสามารถที่จะใส่ถ่านได้เหมือนกันนะครับโดยการแกะข้างหลังนี้นะครับเราสามารถใส่ถ่านได้มันจะใช้ถ่าน AA ทั้งหมด6ก้อนนะครับในการทำงานตัวนี้โดยการที่เราไม่ต้องเสียบสายไฟเลยนะครับแปลว่าเราไปที่ไหนเราก็สามารถยกไปได้โดยการใส่ถ่านนะครับก็ถือว่าง่ายและสะดวกมากๆน้ำหนักเบาอีกด้วยเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงคร่าวๆของตัวนี้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูกดให้ดูคร่าวๆดูนะว่าเสียงตัวเนี้ยจากการแซมเสียงของทาง Roland จะคุณภาพดีแค่ไหนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียง GO:PIANO ตัวนี้นะครับเสียงจะเป็นยังไงแล้วก็จะมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราลองดูกันให้คร่าวๆก่อนที่เราจะไปแกะเจ้าตัว GO:KEYS กันนะครับโอเคนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับเวลาเปิดปิดเครื่องกดค้างปิดpower on off เดี๋ยวผมลองปิดดูก่อนปุ๊บแล้วก็เปิดเครื่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้าจอมันจะมีหน้าจอ LED ให้เราเห็นได้ง่ายนะครับตัวนี้ข้อดีของมันคือมันจะเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับมันจะไม่มีปุ่มเลยนะครับเราก็กดนี่ครับในการเพิ่มลดเสียงนะครับโอเคใส่หูฟังด้วยนะฮะ นะครับ โอเคนะครับนี่ก็เพิ่มเสียงนะครับ นี่ก็จะมีการตั้งค่าเราสามารถตั้งค่า Reverb ได้นะครับให้มีเสียง Reverb ก้องๆนะครับอย่างเช่น เห็นไหมครับเราจะได้ยินเสียง Reverb ด้วยนะครับสามารถปรับเซตได้ตรงนี้ก็จะมีเพลงนะครับให้เราสามารถเปิดฟังได้เช่นกัน นี่ นะครับมี metronome เราสามารถปรับ setting ของ metronome ได้นะครับปรับเพิ่มลด นะครับ เราสามารถปรับ octave มันได้เช่นกันผมลองดูจากปกติ ยอดเยี่ยมมากแล้วก็ยังจะมีพวกเสียงเปียโนและก็เสียง electric piano นะครับแล้วก็พวกออร์แกนแล้วก็เสียง voice ต่างๆให้เราเลือกได้นะครับเดี๋ยวผมมาลองดูคร่าวๆก็คือจะเป็นเสียงของเปียโนนะครับ นี่คือเสียงเปียโนนะครับเราสามารถปรับเสียงเปียโนได้มากมายถึง10เสียงด้วยกันนะครับ นะครับ นี่คือเสียงเปียโนแล้วก็ต่อไปเสียง electric piano เสียง electric piano จะมีให้เลือกถึง7เสียงด้วยกันนะครับเราสามารถจะเปลี่ยนเสียงของมันได้ถึง7เสียงนะครับเล่นได้ค่อนข้างมากมายเลยแล้วก็เสียงพวกออร์แกน นะครับเยอะแยะเลย ประมาณนี้แล้วก็เสียงพวก voice scat นะครับ ก็มีเยอะแยะเหมือนกัน เสียงเครื่องดนตรีต่างๆไวโอลินเราก็มีฟลุตเราก็มีตัวนี้ถือว่าเสียงให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะฮะการใช้งานก็ไม่ยากนะครับเราก็กดเลือกปุ๊บแล้วก็เลือกเสียงกันไปกลับมาเมนูหลักก็กดที่เป็นรูปบ้านนะครับตรงนี้ตัวนี้บอกเลยว่าน้ำหนักมันก็เบาแล้วก็เสียงค่อนข้างที่จะเยอะสามารถที่จะเสียบหูฟังก็ได้นะครับพกพาไปไหนค่อนข้างสะดวกนะฮะ ตัวนี้เราก็บอกไปทั้งหมดแล้วดูกันคร่าวๆแล้วนะสำหรับ GO:PIANO เดี๋ยวเรามาลอง GO:KEYS กันนะครับว่าจะเป็นยังไงอีกนะครับ ไปลุยกัน ตัวต่อไปนะครับที่เราจะมาแกะให้ชมกันก็จะเป็น Go Key นะครับ Go Key เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าสีมันต้องสีแดงจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับแล้วก็การใช้งานมันจะออกไปทาง Synthesizer มากกว่า Go Piano เมื่อกี้นะฮะโดยภาพรวมคือกล่องเหมือนกันขนาดเท่ากันนะครับมีโลโก้อะไร Go Key นะครับมีรูปของตัว Go Key ของเรานะครับโอเคเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับก็จะเป็น3ตัวล็อกเหมือนกันของกล่องนะครับ เปิดเจออะแดปเตอร์เช่นเดียวกันนะครับมีอะแดปเตอร์เหมือนกันแต่ตัว Go Key เนี่ยผมเห็นข้างในแล้ว Go Key เขาจะไม่ให้ที่วางโน้ตมานะครับไม่เหมือน Go Piano นะฮะ แผ่นแท้จะเปิดแล้วนะ แทน นี่ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็น Go Key ของเราหน้าตาสวยงามยังคงความสัมผัสไว้อยู่นะครับเราสามารถสัมผัสได้นะครับแล้วก็ปุ่มเปิดปิดตรงนี้แต่หน้าตาที่เด่นๆเลยคือตัวนี้มันเป็นสีแดงซึ่งเป็นสีแดงที่ตัดกับสีดำผมว่าดีไซน์จะค่อนข้างสวยเลยผมว่าสำหรับคนที่ชอบสีสันแรงๆจี๊ดจ๊าดนะครับโอ้โหผมว่าตัวนี้วางอย่างเท่เลยนะนี่และยังคงความสัมผัสเหมือนเดิมนะครับเราก็แตะมันจะไม่มีปุ่มมีปุ่มเดียวก็คือปุ่ม on off ตัว Go Key นะครับตรงผ้าที่เป็นสีแดงของ Go Piano ตัว Go Key จะเป็นสีดำนะครับผมว่าทำดีไซน์ออกมา ค่อนข้างจะโอเคเลยนะถ้ามันเป็นสีแดงมันก็จะกลมกลืนกับตัว body ที่เป็นสีแดงเกินไปนะฮะก็เป็นสีดำตัดไปเลยผิวสัมผัสก็จะเป็นแบบด้านนะครับมันก็ทำให้ลิ่มคีย์ลื่นมากขึ้นนะครับพวกด้านหลังนะครับในรูข้างหลังจะมีเป็นรู phone output แล้วก็ AUX นะครับคือ phone กับ output เนี่ยมันก็จะเป็นหัว 3.5 นะครับเวลาเราจะเสียบหูฟังนะครับหรือไปต่อออกลำโพงนะครับแล้วก็เราสามารถต่อสาย AUX กับโทรศัพท์เปิดเพลงได้เช่นเดียวกันมีรูเสียบ pedal นะครับแล้วก็รูไฟก็มี USB กับคอมพิวเตอร์นะครับจะลักษณะเหมือนกับของ Go Piano นะครับข้างหลังเนี่ยจะแทบจะเหมือนกันเลยนะฮะ และตัว Go Key เช่นเดียวกันมีลำโพงในตัวเราเห็นแล้วให้2ฝั่งซ้ายขวาแต่คือแปลกใจตรงที่ว่ามันมีช่องเหมือนจะใส่ที่วางโน้ตได้นะแต่เขาไม่ได้ให้ที่วางโน้ตมาด้วยอันนี้น่าแปลกน่าแปลกจริงๆครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง Go Key กันอีกตัวหนึ่งนะครับว่าเสียงจะประมาณยังไงนะครับลุยกัน ทีนี้เรามาลองดูกันนะครับว่าตัว GoKey เนี่ยครับมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มันจะมีในส่วนของเสียงเครื่องดนตรีเสียง loop mix อะไรอย่างนี้นะครับ มาลองฟังกันดูเป็นก็คร่าวๆดูนะฮะว่าการใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวขอใส่หูฟังหน่อย โอ้อันนี้ก็เป็นเสียง stage grand นะครับ ที่ว่ามันมีอยู่ในตัวนี้นะครับ คือทั้ง GoKey และ GO:PIANO นะครับ เราสามารถจะเล่นน้ำหนักเสียงได้นะครับ เรากดเบามันก็เบา กดดัง กระแทกไปมันก็ดังนะครับ ในส่วนของเปียโนนี่ เราก็จะมีหลายเสียงเหมือนกัน อันนี้เป็น concert grand ป๊อปครับ มีออร์แกน string เครื่อง brass ก็มี นะครับ แม้แต่จังหวะกลองก็มี นะครับ เป็นกลองชุดนะครับ ก็มีป๊อปชุดมีอะไรเงี้ยอยู่ในนี้นะครับ เบส synthesizer เสียง synth ตัวนี้เลยเหมาะกับว่ามันเหมือนจะออกเป็น synth ทาง synthesizer มากกว่านะครับ นี่ครับ มี กีตาร์มีเสียงเอฟเฟกต์โอ้ค่อนข้างเยอะ ผมว่าตัว GoKey เนี่ยเสียงจะค่อนข้างเยอะกว่า GO:PIANO นะครับ GO:PIANO เนี่ยทำออกมาเฉพาะเป็นเหมือนกับเป็นเปียโนอย่างเดียวเลยนะฮะเสียงก็จะเน้นหนักไปทางเปียโน แต่ถ้าความหวือหวาความหลากหลายของเสียง GoKey จะได้เยอะกว่านะครับ แล้วเมื่อกี้ลองแอบเล่นมาเหมือนกัน มันจะมีฟังก์ชัน Loop Mix นะครับ ฟังก์ชัน Loop Mix เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองเล่นพร้อมกันแล้วกันนะฮะ คือ Loop Mix กดไปปุ๊บ จะมีแนว trance แนว funk house drum and bass นะครับ โอเคเดี๋ยว trance ดูก่อนแล้วกัน อ๋อ มันก็จะมีเหมือนกับพวกเป็น loop นะครับ เป็น loop เสียงให้ลองเล่นดูนะครับ ตัว pad ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ GoKey มันเหมือนกันเนี่ย One, two, three, four. ไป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  พอแล้วครับ <laughs> มันจะมันเกินไปละนะฮะอันนี้คือเป็น loop mix นะครับ ที่เราจะเอามาเล่นด้วยกันได้นะครับ แล้วก็มีฟัง เดี๋ยวผมก็ลองฟังหน่อยจะเป็นไง นี่ผมลองเล่นกับแพดนะ แพดข้างๆนี้นะครับ ที่มันมีให้ นี่ครับคือพูดง่ายๆมันเหมือนกับ เหมือน feel ประมาณเหมือนโหมด DJ ประมาณนึงเลยนะที่เราสามารถที่จะเปิดเพลงไปด้วยเหมือนกับเปิด loop ไปด้วยนะครับแล้วก็ใส่อะไรเพิ่มเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยพร้อมกับควบคุมกับตัว pad ตรงข้างๆนี้นะครับถือว่าก็สนุกอีกแบบนึงผมว่าเอาไปเล่นได้เอาไปเล่นได้กว่าและการใช้งานของฟังก์ชันอื่นๆลึกๆลงไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับใครอยากจะเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับผมครับผมแล้วก็นี่ก็จะเป็นการใช้งานคร่าวๆของตัว GoKey นะครับที่มาลอง test กันให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างและเรากดอะไรบ้างนะครับก็เป็นแบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะและนี่ก็จะเป็น GoKey นะครับสีแดงสวยงามนะครับหน้าตาของ GoKey ก็จะประมาณอย่างนี้นะครับที่เราเห็นกันแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดู GO:PIANO ส่วนตัวนี้ก็ GO:PIANO 2ตัวเนี่ย2สี2สไตล์2แบบไปเลยทั้ง GoKey และ GO:PIANO เลือกใช้ตามความเหมาะสมของเราได้เลยนะครับ ส่วนตัวชอบ GoKey มาก <laughs> สีแดงจัดจ้านกันเลยทีเดียวนะครับนี่เห็นไหมหากใครสนใจนะครับเจ้าตัว GoKey และ GO:PIANO จาก Roland นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ www.musicmeshop.com นะครับหรือรายละเอียดที่ขึ้นมาตามนี้เลย ก็สามารถติดต่อกันมาได้เลยเนาะและก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Music Me เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากเรานะครับจะมีทั้งคลิป Unbox Review และก็การใช้งานต่างๆของเครื่องดนตรีนะครับให้ทุกคนได้ชมกันนะครับและสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ